เริ่มเป็นห่วง The Face แล้วค่ะ นอกจากการตัดต่อที่ไม่เลิศแล้วนั้น มันขาดเอกลักษณ์ The Face ที่คนรอคอย นั่นก็คือการได้เห็น mentor ทะเลาะกันค่ะ เราจะสังเกตว่าแอนโทเนียพยายามดึงดราม่าดึงความร้ายของแพนเค้กออกมา
ให้น้องๆในทีมเลือกกันเอง
นั่นเป็นการตัดสินใจของทีม
จบค่ะ นี่ถ้าเป็นลูกเกดเมทนีคงจะตอบว่า
ก็มันเรื่องของพี่พี่จะเลือกแบบนี้มีปัญหาแล้วคะแอนโทเนียได้ค่ะสัปดาห์หน้าพี่จะทุบทุบทุบ
อ่ะแล้วพอถามมาริยาบ้าง
คิดว่าเมลเมย์คือคนที่อ่อนที่สุดในทีมมาเรียเหรอ
ไม่
อืม จบค่ะ ถ้าเป็นลูกเกดเมทนีคงจะตอบว่า
พี่จะเลือกใครมันก็เรื่องของพี่ คิดจะเล่นสงครามกับพี่แล้วใช่ไหมคะ ได้เดี๋ยวคราวหน้าพี่จะเล่นเกมให้ดูให้รู้ว่าใครคือของจริง
แล้วตอนเอาลูกทีมมาคืน ถ้าคุณพี่เป็นแพนเค้กนะคุณพี่จะตอบกลับแอนโทเนียแบบจุกๆ แต่คำตอบที่ได้จากแพนเค้กคือ
เขาได้สู้ใช่ไหม
หวานจับใจผู้ดีมากเลยค่ะแพนเค้กดู inner แอนโทเนียบ่งบอกทุกอย่างได้นะคะว่าดิฉันทำเต็มที่แล้วนะคะท่านผู้ชม จริงๆ mentor ทั้งหมดเนี่ยไม่ได้มีความผิดอะไรนะคะ มันเป็นเพียงแค่มันขาดเสน่ห์การดู The Face ที่เราคุ้นเคย ซีซั่นนี้น่าจะเหมาะกับคนที่ไม่ชอบความ toxic ใครที่อยากได้เรื่องราวดีๆ พลังบวกๆ น่าจะเหมาะกับซีซั่นนี้ที่สุดค่ะ ทั้งนี้และทั้งนั้นคุณพี่ปีเก้ก็มั่นใจว่าน่าจะมีคนชอบเวอร์ชันนี้กันอยู่เยอะเนาะแล้วคุณล่ะคะใน สอง อี พี ที่ผ่านมาคุณชอบไม่ชอบ The Face ในซีซั่นนี้อย่างไรไหนเล่าให้ฟังกันหน่อยสิ